ตำรวจ ปทส เปิดปฏิบัติการตามล่าขบวนการค้าลูกเสือโคร่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกันจับกุมนายบวรวิชย์ อายุ ห้าสิบหก ปี นางสาวพรทิพย์ อายุ ยี่สิบห้า ปี นายสุเทพ อายุ ห้าสิบสาม ปี และนายสมบัติ อายุ สี่สิบสาม ปี โดยสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานงานข้อมูลจากมูลนิธิสืบสวนคดีการค้าสัตว์ป่า จนสามารถจับกุมขบวนการค้าสัตว์ป่าคุ้มครองได้จำนวน สาม คน พร้อมของกลางเป็นลูกเสือโคร่งจำนวนหนึ่งตัว ที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าย่านอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ต่อมาตำรวจได้ทำการสืบสวนขยายผล จนทราบถึงผู้ร่วมขบวนการค้าลูกเสือโคร่งอีก สี่ ราย ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง สี่ ราย ได้ซื้อขายลูกเสือโคร่งต่อกันมาเรื่อยๆ จนได้มีการส่งมอบลูกเสือโคร่งต่อให้กับกลุ่มขบวนการที่ถูกจับกุมไปก่อนข้างต้น โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน และขออนุมัติหมายจับผู้ร่วมขบวนการทั้ง สี่ ราย โดยมีการปิดล้อมตรวจค้นจำนวนทั้งหมด หก จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี พระนครศรีอยุธยา และสุพรรณบุรี โดยตำรวจสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้ง สี่ ราย จากนั้นนำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวน ปทส เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป